วัลนะคะสำหรับผู้ชนะรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่สี่ สาม ขอเรียนเชิญท่านรองวราพรมีดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม มอบรางวัลและเกียรติบัตรในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ ทำทะละลำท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 ำ
นายชาญชัยวงศ์อเนกค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
จะเป็นเงินรางวัลนะคะ
เลิศอันดับสอง ขอเรียนเชิญท่านดรสุรินทร์ศรีสนิท อดีตรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ เป็นเครื่องประกันคุณภาพสำหรับผู้ที่เข้าแข่งขันนั่นเอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ แทมทะละแลมแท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 ม
นางกาญจนาเทศนาค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ว้าวกองเชียร์ตัวเล็กตัวน้อยอยู่ข้างหน้าเลย ท่านดรศรีสนิท อดีตรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงครามค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ทางพิธีกรจะประกาศรางวัลชนะเลิศ รางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ขอเรียนเชิญอาจารย์อภิชาติ ทะนันทา สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ และ ท่านผอ.สมเด็จแก้วมณี ประธานกรรมการสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรี ขอมามอบรางวัล นะคะ ณ เวทีนี้ได้เลยค่ะ รางวัลชนะเลิศ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรุ่นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้แก่
นายบุญพาอาสนาเวศค่ะ
ขอเสียงตบมือค่ะ
รักข้ามคลองของเรานี่เองนะคะ
ใช่แล้ว ผู้มอบเกียรติบัตรนะคะ อาจารย์อภิชาติ ทนันทา สมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย และผู้มอบถ้วยรางวัล ท่านผอ.สมเดชแก้วมณี ประธานกรรมการสมาคมนักแต่งเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย จังหวัดราชบุรี เชิญท่านผอ.ศิริวัลปักศรี ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรี ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ เปิดอันดับหนึ่ง ได้แก่ ทำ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 
นางเบญจาอาจจินดาค่ะ
อ่ามาในบทเพลงจะขอก็รีบขอใช่ไหมคะคุณครูคิตตี้
อย่ารอให้ถึงปีหน้าค่ะ
อ่า ขอขอบคุณบทเพลงเพราะๆนะคะ สนุกสนานสำหรับการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผอ.ศิริวัลปักศรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีที่เป็นเกียรติมอบรางวัลในวันนี้ค่ะ และลำดับถัดไป นะคะ เรามาสร้างภาพความความประทับใจร่วมกันกับผู้เข้าแข่งขันที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญ ท่านผอ.ศิริวัลปักศรี และ ท่านผอ.สมเด็จแก้วมณี และ อาจารย์อภิชาติ ธนันทา และหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการผู้ตัดสินนะคะ แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกคนด้วยนะคะ และจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมรับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ
และกิจกรรมดีๆนะคะ จากท่านนายกศักดิ์ชัยพิสารผล เทศบาลเมืองราชบุรีในการจัดกิจกรรมสำหรับเยาวชน เด็กและเยาวชนประชาชนในปีการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่าลำดับถัดไปนะคะก็จะมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงในวันอื่นๆอีกนะคะ ขอให้ท่านทุกคนที่มีความสนใจนะคะ รักในเสียงเพลงก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกันในเวทีนี้ได้ค่ะสำหรับคุณครูมุกนะคะ นางสาววิริลักษณ์พงเงิน ครูโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลมและ
คุณครูชนาการดำรงชีพนะคะ
ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> อ่ายอดเยี่ยมมากเอาอ่ะ อ่ายอดเยี่ยมมากครับ สุดยอดเลย
ตรงไหนคะ
กดตัวนี้ กดตัวนี้สี่เหลี่ยมนะ
จ้ะ <laughs>
ขอเชิญนะคะ คณะครูและนักเรียนนะคะ ที่มาแสดงกิจกรรมในวันนี้นะคะมาเชิญถ่ายรูปพร้อมกันค่ะ
ลองต้องเข้าไปอีกค่ะ ลองเข้าอีกนิดนึงค่ะ กล้องนี้เขาซูมไว้ ตีพอ โอ้ทำไม่เป็น กล้องเขา
ขอขอบคุณการแสดงจากวงฮาซอง นะคะ การแสดงดนตรีจากวงฮาซองโรงเรียนเทศบาลสองวัดช่องลม
มันได้แค่นี้อะ
ที่มาแสดงออกแล้วก็แสดงความสามารถพิเศษกันในวันนี้ค่ะ
ถ่ายกล้องเราดีกว่าไม่ชัด กล้องนี้นะคะ ค่ะหนึ่งสองสามโอเค ปิดตรงไหนอีกอะ <laughs> ไม่รู้เขาปิดตรงไหนทำไม่เป็นอะกล้องนี้